จากขยะสู่ขุมทรัพย์ From trash to treasure สต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของโลกที่ให้บริการรถบัสเป็นไบโอดีเซลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้พาเข้าครัวค่ะ แต่ว่าไม่ได้พามาทำอาหารหรือใดๆ จะมาแนะนำให้รู้จักกับถุงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นถุงที่ในแต่ละคอมมูนของสต็อกโฮล์มเนี่ย เขาจะแจกเอาไว้ตามจุด เราก็ต้องแค่ไปหยิบกลับขึ้นมา เพื่อนำมาใช้ใส่พวกขยะจากเศษอาหาร อย่างเช่นเปลือกไข่ เอ่อ ก้างปลากระดูกไก่ เศษผัก ถุงชาอะไรพวกนี้ค่ะ แต่มันก็จะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถใส่เข้าไปในถุงนี้ได้ เช่นต้นไม้ ถุงที่เอ่อเอาออกมาจากเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถ และเราก็จะนำถุงนี้ค่ะไปหย่อนคืนเอาไว้ตามจุด หลังจากนั้นก็จะมีรถมารับเพื่อนำไปผลิตเป็นไบโอแก๊สกับไบโอดีเซลสำหรับรถขนส่งมวลชนต่างๆที่วิ่งกันอยู่ในรอบๆกรุงสต็อกโฮล์มแห่งนี้ค่ะ
เศษอาหารต่างๆจากในครัว แล้วก็ใส่ทิ้งไว้ในถุงนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่ ผัก เม็ดผลไม้
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ นี่ ก็จะมีถุงที่เป็นถุงใหม่ที่เราจะเก็บขึ้นไปใส่ แล้วอันนี้ก็คือเป็นถังที่เราจะเอาไว้ทิ้ง ชุบ หย่อนลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีรถมาเก็บ
ถุงขยะจะเคลื่อนไปตามสายพานลำเลียง ระบบเซ็นเซอร์แบบดิจิทัลจะตรวจจับถุงขยะอินทรีย์เหล่านี้ แล้วดันไปยังสายพานลำเลียงอีกเส้นหนึ่ง เพื่อขนส่งไปยังโรงงานแก๊สชีวภาพในบริเวณใกล้เคียง เมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง แล้วก็ได้อากาศบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าริมน้ำใกล้บ้าน มีน้ำใสๆหงส์และเป็ดว่ายอยู่ มีกวางวิ่งอยู่ในสวนหลังบ้าน แค่เราไม่ต้องรอการเปลี่ยนแปลงจากใครๆ เปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ จากการแยกขยะทิ้งให้เป็นที่ การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวเรา